ที่3กองบัญชาการชุดรบที่3มีจำนวนยอด12ชุดปฏิบัติการครับ
ชุดรบที่3มณฑลทหารบกจังหวัดทหารบก กองวิชาการกองแบ่งเป็น2ขั้นตอนประกอบด้วยขั้นที่1การทดสอบขีดความสามารถเป็นบุคคลและเป็นหน่วยเป็นการทดสอบพื้นฐานความแข็งแรงของ ขั้นที่2เป็นการทดสอบทางยุทธวิธี72ชั่วโมงเป็นการทดสอบความสามารถในการปฏิบัติภารกิจทางยุทธวิธีของหน่วย ที่จะต้องปฏิบัติภารกิจให้ความแข็งแกร่งทรหดอดทนต่อสภาพแวดล้อมและสถานการณ์ที่บีบบังคับ ห่วงเวลา โรงเรียนเขลางนครและกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่17ค่ายสุรศักดิ์มนตรีอำเภอเมืองจังหวัดทหารบกกองพลพัฒนาที่3และกองบัญชาการที่รบที่3ต่อไปครับ
บกเพชรบูรณ์ เสนาธิการกองพลพัฒนาที่3รองเสนาธิการกองบัญชาการช่วยรบที่3ผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่31รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับมอบหมายจากแม่ทัพภาคที่3ให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการทดสอบหน่วยทหารทรหดของกองทัพภาคที่3จาก หน่วยกองพลพัฒนาที่3กองบัญชาการช่วยรบที่3มณฑลมอบหมายให้ขยายผลการฝึกและทดสอบหน่วยทหารทรหดให้กับหน่วยขึ้นตรงส่วนที่เหลือ ซึ่งได้แก่กองพลพัฒนาที่3กองบัญชาการช่วยรบที่3มณฑลทหารบกและจังหวัดทหารบกตามที่ได้กล่าวมาแล้วอีกจำนวน10ตลอดจนเพิ่มพูนขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจทั้งเป็นบุคคลและเป็นหน่วยคุณลักษณะ ของทหารทรหด ให้เกิดขึ้นกับกำลังพล ทุกคนในกองตามวิถีของทหารอาชีพ และการมุ่งมั่นพัฒนายกระดับมาตรฐานการปฏิบัติงานจากการเจ็บป่วย ในทุกขั้นตอน ซึ่งผมมีความเห็นว่าการจัดการฝึกที่เป็นเลิศนั้นพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ขอบคุณมากกรรมการแม่ทัพท่าน ห่วงใยเรื่อง ความปลอดภัย
ไม่มีครับ วันนี้ครับ A3 ครับ ครับพร้อมครับ
มณฑลทหารบกที่
ครับมณฑลทหารบกที่31ครับ
เจอกันแล้ว
ครับ
เอา
ประมาณ4คนครับมั่นใจ4คนครับ
เอาต้อง ครับ พร้อมครับ สองครั้งครับ
เอา ระเบียบพัก จบทุกคนครับ ครับ วันนี้ครับชุดที่2ครับ
หน่วยทหารจังหวัดพะเยาเอาต้อง
หน่วยทหารทรหดททบตหมดแถวตรง ตามระเบียบพัก
ช่วงที่เก็บตัวไม่ได้ไปเยี่ยม